สู่วงศ์พระพุทธศาสนา หลังจากการทำสงคราม ยึดนครจำปาสักเสร็จสิ้นแล้ว มีนายทหารท่านหนึ่ง มากราบท่านพระอาจารย์มั่นด้วยความเลื่อมใส มาถึงตอนเช้าก็ถวายทาน ปกติระเบียบของท่านพระอาจารย์มั่น ถ้าแขกมาอย่างนี้น่ะ ท่านจะให้มาเวลาเช้า เวลานี้ท่านจะต้องให้ต้อนรับ แต่ถ้าเลิกฉันบิณฑบาตแล้วหมดเวลา จนถึงบ่ายสามโมง และจะต้องมีผู้นำมา ถ้าไม่มีผู้นำมา ท่านไม่ให้เข้าหา ทีนี้ท่านมาคนเดียว ขึ้นไปกราบนมัสการแล้ว ท่านก็รายงานตามแบบทหาร ชื่อนั้นชื่อนี้ ยศท่านเท่านี้ ท่านพระอาจารย์มั่นก็เทศนาเกี่ยวกับทาน ศีล เนกขัมมะ การออกจากกาม โทษของกาม หลังจากท่านเทศจบก็ลากลับ พอตกค่ำ หลังจากอบรมพระเณรเสร็จแล้ว ผู้เล่าได้ขึ้นไปปฏิบัติท่าน ถวายการนวด ท่านก็ปรารภเปรยๆว่า อันนี้ได้เหตุแล้วนะ ในวงเล็บ อันนี้หมายถึงตัวท่าน วันนั้นตอนเช้าใกล้จะสว่าง ท่านกำลังทำสมาธิอยู่ ก็มีนิมิตปรากฏว่า มีนายพันคนหนึ่ง มารายงานตัวว่า ผมมาจากวอชิงตัน ตอนนั้นก็ยังไม่ได้พิจารณาอะไรหรอก บังเอิญมาพบนายพันทหารไทยคนนี้ ท่านก็จึงหวนพิจารณา ได้ความว่านายพันทหารไทยคนนี้น่ะ สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ไปรบอยู่ที่ประเทศเยอรมัน มียศเป็นนายพันทหารเหมือนกัน เป็นคนอเมริกัน และพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้ส่งทหารไทยไปรบ อยู่ที่เยอรมันนั้นเอง อยู่ฝ่ายสัมพันธมิตร สมัยนั้น เวลาพักรบน่ะ พักจริงๆ ขนาดทหารฝ่ายพันธมิตร และทหารเยอรมัน จุดบุหรี่ด้วยกันได้ ไม่เหมือนทุกวันนี้ หลังจากพักรบแล้ว นายพันทหารไทยก็มานอนอ่านหนังสืออยู่ที่เปล นายพันทหารอเมริกันก็เข้ามาถาม อ่านหนังสืออะไร นายพันทหารไทยตอบ อ่านหนังสือเรื่องเบญจศีล เบญจธรรม เขียนโดยสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ผมอยากรู้ อธิบายให้ผมฟังได้ไหม นายทหารไทยก็อธิบายให้ฟัง แกก็เลื่อมใสพูดว่า ผมถือคริสต์ ผมจะปฏิบัติอย่างนี้ได้ไหม ขึ้นชื่อว่าความดีนี้ไม่เลือก จะนับถืออะไรก็ทำได้ ทหารไทยตอบ แกก็เลยสมาทานศีลห้า กลับไปอเมริกาไปสิ้นชีวิตลงที่นั่น ด้วยอานิสงส์ของการรักษาศีลห้านี้ ก็พัดเข้ามาสู่วงพระพุทธศาสนา พอพลัดเข้ามาแล้ว ก็ยังได้มาเป็นนายพันทหารอีกเหมือนกัน คือท่านพันเอกนิ่ม ชโยดม คนที่มาเมื่อเช้านั่นแหละ เธอต้องการอยากจะสำเร็จเป็นพระโสดาบัน เธอพูดกับท่านพระอาจารย์ว่า จะได้ปิดประตูอบายภูมิ จะเป็นไปได้ไหมท่านอาจารย์ ท่านพระอาจารย์มั่นบอก สำหรับผู้ปฏิบัติก็คงจะได้กระมัง เธอก็ยังสงสัยลังเลอยู่ ยังไม่มั่นใจ พอกลับไปกราบท่านพระอาจารย์ ครั้งที่สองก็ถามอีก ครั้งที่สามก็ถามอีก ท่านพระอาจารย์มั่นก็พูดเหมือนเดิม หลังจากนายพันเอกนิ่มกลับไปแล้ว คณะผู้เล่าถวายการนวดอยู่ ท่านพูดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะบารมียังอ่อน เขาเป็นพาหิราศาสนา ศาสนาภายนอกมาหลายภพหลายชาติ ด้วยอานิสงส์ที่รักษาศีลห้าในพระพุทธศาสนา จึงพลัดเข้ามาสู่วงพระพุทธศาสนา ต้องมาเกิดในประเทศไทยนี้ถึงสองชาติเสียก่อน จึงจะได้สำเร็จเป็นอริยบุคคลโสดาบัน เพราะบารมียังอ่อน ประวัติพันเอกนิ่มชโยดม เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บ้านปรักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เริ่มเรียนหนังสือครั้งแรกที่บ้านเกิดจนกระทั่งอายุ สิบเก้า ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สอบเข้าโรงเรียนนายร้อยทหารบก สำเร็จออกรับราชการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนนิมมานกลยุทธ์ ในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขณะเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้นำทหารในบังคับบัญชาปฏิบัติการรบ เพื่อป้องกันเขตแดนไทยที่เมืองจำปาสัก ได้รับชัยชนะอย่างงดงาม ที่เรียกว่าวีรกรรมบ้านพร้าว ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ย้ายไปรับราชการเป็นผู้บังคับการทหารบก อุบลราชธานี มีหน่วยทหารในภาคอีสานหลายจังหวัด ขึ้นตรงกับทหารบก อุบลราชธานี ในโอกาสออกตรวจเยี่ยมหน่วยทหาร ท่านได้ถือโอกาสเข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ณ วัดป่าบ้านหนองผือ ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คุณพ่อภูมิใจอย่างที่สุดว่า มีโอกาสไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น ณรงค์ชโยดมกล่าว คณะกองบรรณาธิการได้ติดต่อครอบครัวพันเอกนิ่มชโยดม เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้ ซึ่งก็ได้รับความกรุณาอย่างสูงจากครอบครัวชโยดม จึงขอขอบพระคุณไว้อย่างสูงณที่นี้ คุณณรงค์ชโยดมบุตรชายคนโตของพันเอกนิ่ม เล่าว่าคุณพ่อได้เล่าให้คุณณรงค์ฟังหลายครั้ง ถึงเรื่องการได้มีบุญไปกราบท่านพระอาจารย์มั่น เพราะเวลาไปไหนมาไหน คุณณรงค์จะเป็นคนขับรถพาคุณพ่อไป ท่านจึงเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟังอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เล่า ท่านพูดด้วยความภูมิใจอย่างที่สุดว่า มีโอกาสไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น แม้ว่าคุณณรงค์จะได้รับฟังเรื่องราวดังกล่าวจากคุณพ่อมาหลายครั้ง แต่เนื่องจากเวลาผ่านมานานมาก และไม่เคยจดบันทึกไว้ จึงจำได้จากความทรงจำว่า คุณพ่อของท่านเล่าว่า การไปวัดป่าบ้านหนองผือสมัยนั้น ไม่ได้ไปง่ายๆ วัดอยู่ในป่า ในหุบเขา ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ นั่งรถทหารไปจนสุดถนน ที่รถจะวิ่งได้ก็นั่งเกวียนต่อ จนใกล้จะถึงวัด มีลำห้วยขวางหน้า ชาวบ้านต้องช่วยกันยกเกวียนข้ามลำห้วยไป กว่าจะถึงวัดก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว มีคนมาต้อนรับและนำไปพักยังศาลาที่จัดเตรียมรอไว้ พรุ่งนี้ท่านจึงจะออกมาให้นมัสการ คุณพ่ออัศจรรย์ใจอย่างที่สุด เมื่อพบว่าที่พักนั้นได้เตรียมที่นอนไว้พอดิบพอดีเท่ากับจำนวนคนที่ร่วมคณะไปทั้งหมด ซึ่งมีด้วยกันแปดคน พอสอบถามแม่ชีก็ทราบว่า ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งเตรียมไว้ล่วงหน้า ตั้งแต่กลางวันแล้วว่า จะมีคณะมาพักแปดคน นี่ เรื่องนี้เป็นปาฏิหาริย์ที่คุณพ่อประทับใจมาก รุ่งขึ้น หลังจากท่านพระอาจารย์มั่นฉันอาหารเสร็จ คุณพ่อก็พาคณะไปกราบท่าน แล้วกราบเรียนว่าจะมาฝากตัวเป็นศิษย์ ขอให้ท่านเมตตาอบรม เพื่อนำไปปฏิบัติ เพราะท่านปรารถนาที่จะบรรลุธรรม ท่านก็เทศให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อเล่าว่า เทศนานั้นก็เป็นเรื่องธรรมะทั่วไปรู้กันดี ไม่ได้โลดโผน แต่ว่าลึกซึ้ง ซึ่งคนทั่วไปปฏิบัติไม่ได้ จะเป็นด้วยการฟังธรรมครั้งนั้น หรือพลวะปัจจัยแต่หนหลัง อย่างไรก็แล้วแต่ ต่อมาพันเอกนิ่มได้มั่นคงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อย่างเป็นที่สุด เมื่อมาตั้งนิวาสถาน อยู่ใกล้วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้สนทนาธรรม และนิมนต์บรรดาพระธุดงคกรรมฐาน ที่ลงมากรุงเทพมาฉันที่บ้านอยู่เนืองๆ คุณพ่อชอบคุยเรื่องธรรมะ เรื่องการปฏิบัติ ท่านรู้จักครูบาอาจารย์สมัยก่อน เกือบทุกองค์ เมื่อถึงการเข้าพรรษา พันเอกนิ่มก็จะไปถือศีล ปฏิบัติธรรม เป็นเวลาหนึ่งพรรษา กับครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น อย่างหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ฟั่นอาจาโล และท่านอื่นๆ เรื่อยมาจนชราภาพ ลูกหลานจึงขอให้ท่านงดการไปปฏิบัติธรรมที่วัดไกลๆ เนื่องจากห่วงเรื่องสุขภาพของท่าน คุณพ่อท่านเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ ปีหนึ่งที่ท่านกลับมาจากการปฏิบัติธรรมแถวอีสาน เดินเข้าบ้านมา คุณแม่บอกให้ผมไปดูซิว่าใครมา คุณแม่จำไม่ได้เพราะท่านผอมลงมาก และผมก็ขาวทั้งศีรษะ คุณพ่อว่าพระท่านฉันอย่างไรอยู่อย่างไร ท่านก็กินอย่างนั้นอยู่อย่างนั้น คุณพ่อเคยเล่าครับว่า ชาติก่อนท่านไม่ได้เกิดที่เมืองไทย ดูเหมือนท่านจะเกิดเป็นฝรั่ง ไม่ได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อทางกองบรรณาธิการเล่าให้คุณณรงค์ฟัง ถึงข้อเขียนของหลวงตาทองคำในเรื่องนี้ คุณณรงค์ก็รับว่าเป็นเรื่องเดียวกับที่คุณณรงค์เคยได้ยินจากปากของพันเอกนิ่ม เช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้มีรายละเอียดถึงขนาดนี้ เรื่องของผลการปฏิบัติ ท่านก็เล่าให้ฟังเหมือนกันครับ แต่จำรายละเอียดไม่ได้ จะพูดไปก็เป็นปาฏิหาริย์ คุณพ่อบอกว่า เมื่อปฏิบัติเองก็จะเข้าใจเอง